ขอให้มีไฟกับข้าวเหนียวนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะนี่นะคะ
มันจะได้ความหอมของข้าว
ขณะนี้นะคะเราก็มานั่งผิงไฟนะคะ
ความกรอบ
กลิ่นเริ่มออก
ออริจินอลเลย
แล้วเรา
มาแล้ว
พี่
ก็
นะคะ
กินมาแล้ว
original นะ
ทำข้าวจี่ไปด้วยนะคะนี่นะคะ
ออกมาแล้ว
กินมาแล้วกินมาแล้ว
ข้าวจี่นี่ก็จะเป็นข้าวจี่สูตรของหนูนาพาไปดูนะคะ
แอดเจ๊อ้วนนิดหน่อยกด ไลค์กดแชร์ช่องเจนจีลาพี่แดงด้วยนะ
สูตรโบราณนะ
สูตรโบราณเบอร์เรอร์เบอร์เทอร์เลย
ครับขอบคุณ ค่ะ
ไม่ต้องใส่
นะคะ
เอฟ ซี
อะไรนะ
นี่นะคะ
ส่งหัวใจสีแดงพลัง
คะใส่เกลืออย่างเดียว
ไม่ต้องใส่อะไรใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ
มาสามดวงขอบคุณมากนะครับแอดเจ๊อ้วนนิด
ข้าว
นี่นะคะ
หน่อย
ร้อนๆข้าวสุกใหม่
ไข่ก็ไม่เอานะคะไข่ก็
นี่นะคะ
หนุ่มศรีรัตนะ
ไม่ไม่
อย่างนี้นะ
มามา
เจียวนะคะ
คะมันจะกรอบเนาะ
พวกเรา มาช่วยดันดันช่องเล็กๆ
มันจะกรอบ
หอมแล้วก็
ขอบคุณมาก
หอมอร่อย
กรอบนะคะ
ครับขอบคุณอีกครั้งนะครับหนุ่มศรีรัตนะ
ด้วยนะคะ ข้าวจี่นะคะสูตรโบราณของหนูนาพาไปดูนะคะ
กรอบหอมอร่อยนะคะ
ๆสูตรโบราณ
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
นี่นะคะ
สูตรนี้นะคะ
นี่
กรอบนอก
เพราะว่าเขาทำแผ่นหนา
นี่นะคะ
นะคะ
อันอันนี้ใส่เกลืออย่างเดียวใช่ไหมคะ
กรอบนอก ใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ
เกลืออย่างเดียว
อืมจะเค็ม
ความจริงมันจะต้องเหลืองนะแต่ว่าไฟมันกล้าไปนิดนึง
อืม อ่าอ่าจะเค็ม
ใส่เกลือพอ
ไฟแรงไปหน่อยนะคะ
ไหมคะ
ใส่เกลือพอย่างไปย่างมาก็ใส่
จะจะเค็มไหมคะ
ค่ะ
ขี้เถ้าด้วยฮะ
ไม่เค็มเนาะ
ไม่เค็มไม่เค็มค่ะเพราะว่าข้างในเราไม่ได้ใส่อะไรเลย
ก็ใส่ใส่นิดหน่อยไง
อืมข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ
แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเขาทำแผ่นหนา
ก็ ถ้าเรามองดูก็จะเป็นการที่แบบเราย่างข้าวเหนียวนะคะย่างข้าวเหนียวแล้วก็
สวัสดีครับทั้งสิบเจ็ดท่านกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไลค์นะครับ
ถ้าแผ่นหนาอย่างนี้ก็ข้างในก็จะยัง
โรยเกลือนะคะให้มันมีรสชาตินะคะ
ขอบคุณมากนะคร
นุ่มอยู่นะคะ
แต่ถ้าแบบนี้มัน
ับ
ข้างนอกจะกรอบนะคะ
จะหอมนะคะจะหอมมาก
กรอบนอกนุ่มใน
ข้างในจะนุ่ม
นะคะเนาะ
หอมหรือไม่เนาะตอนนี้
อืม อันนี้ก็อ่าไม่ไหม้หน่อยนะคะ
กินไหนออกกินหอมหรือกินไม่ออก
อันนี้กลิ่นสองกลิ่นนะคะ
ถ้าเราพลิกเร็วๆนะคะ เรา
นี่นะ
สองกลิ่น
เรากลับบ่อยๆนะคะมันก็จะไม่ไหม้นะคะ
ใส่เกลือแล้วทำ ถ้าถ้าเกลือไม่ถึงก็เอาขี้เถ้าโรยนะ
นี่นะคะ นี่นะคะก็
สวัสดีครับทั้งสิบสี่ท่านกับหนึ่งร้อยสามสิบไลค์นะครับ
อ่า หนูนานะคะก็ทำข้าวจี่นะคะข้าวจี่เนาะแต่ถ้าบ้านแอดเขาก็เรียกข้าวเหนียวปิ้งนะคะข้าวเหนียวปิ้งโรยเกลือปิ้งนะคะ
ที่นี่เรียกข้าวจี่นะคะ
นี่นะคะก็อันนี้แบบ
แต่ถ้าไฟแรงๆหน่อยก็เรียกข้าวเผา
เอามาย่างแล้วนะคะเอามาย่างนะคะเนาะ มาย่างนะคะ
ไฟแรงเรียกข้าวเผาได้แล้วนะคะได้แล้ว
นี่นะคะ ได้หรือยัง
ได้แล้วนี่
นะคะ
ได้อย่างนี้ได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ
แน่ใจนะว่าจีอ่ะ
นี่นะคะ
เผาเลย
ก็
คิดว่าเผา
ได้แล้วนะคะ
นี่นะคะก็
เอาข้าวเผา
ถือว่า
เผาเลย
เราได้แล้วโอ้โห
โอ้โหนี่นะคะ ก็ออกแล้วนะคะ
ข้าวเผาของเรากินเผา
เลยหอมหอมเหลืองๆเลยนะคะ
นี่หอมหอมหอม
กินไหม้มาเลยนะคะ
อ่า
หอม
สีเหลืองไม่เห็นเลย
สวัสดีครับทั้งสิบเจ็ด
หอมนะคะหอม
อ่ะไป
ท่านกับหนึ่งร้อย
นี่นะคะ
ไป
สามสิบ
อ่ะ
แล้วนะคะ
เอ็ดไลค์นะครับ
เอาไปไหนคะ
ไปแล้ว ไปกิน
เอาไปกินเหรอคะ
คุณธน
จ้ะโบละโบมากเลยนะโบ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า อ่า รูปรูปร่างจะออกมาแบบไหนนะคะ
ดัน
อยากจะปิ้งมันดู
นี่นะคะ โอ้ย
ปิ้งค่ะโบราณมากเลยนะคะโบมากเลย
นี่นะคะ นี่นะคะ
อะไรนะครับข้าวข้าวเขนเหรอครับ
โบโบมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่นะคะเนาะ
แอด
ก็ถือว่าทำข้าวจี่แบบบ้านๆนะคะ
ต้า ละ
ถ้าแถวบ้านแอดก็จะเรียก
เผา
ข้าวเหนียวเอามาปิ้งนะคะ
ข้าวหลามไร้กระบอกใช่ครับ
นี่
ต้องเสียสละ
ของผมอ่ะทุกวันน่ะพอย่างแล้วก็มองคุยกับ
นี่นะคะ
เอฟ ซี
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ